กำลังเอาธงชาติลง เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ เพิ่นบอกมื้อหยุดอยู่บ่ จื่อได้อยู่บ่
จื่อได้
จื่อได้ก็บอกป้าดุงอยู่ หยุดมื้อใด หยุดตั้งแต่มื้อใด
วัน หก มันบ่
หยุด
หยุดมื้อวันอาทิตย์ บ่จับวันเสาร์
มาเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ไผนะ ไผนะ พู้นน่ะ ป้า คืออันนั้นแท้ ตะปุตะปิแท้ลูกอันนี้ บังเอิญพ้อกัน นุ่นบ่จัก <laughs> คือนุ่งเสื้อเฮ็ดตะปุตะปัดแท้
มันเป็นอะไรตอนนี้
มันจักเฮามันเผ็ดอีก ขนมหยังอันนี้ลูก แต่แม่ยังบ่จัก แม่นอยากได้ซูเปอร์แมนซื้อไปยังบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ เฮ็ดแนวนี้ เฮ็ดแนวนี้ เยี่ยม ตบมือ เงินของแม่ตู้ใจดีเนาะ อยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เคยฝากเงินมาซอยเหลือประจำประจำเลย เสียค่าเทอมให้อานนท์น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เปิดภาพมาก็อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะ เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย โดยพบพ้อกับแม่น้องอานนท์ตอนบ่ายแก่ๆ เนาะ หรือว่าใกล้สิค่ำแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกับพบพ้อกันมื้อนี้เนาะ ก็อยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางแม่น้องอานนท์ก็ได้อยู่เฮือนแล้วก็ถูเฮือนแล้วก็ซักผ้าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นั่นไปคือรถรับ เนาะ เห็นเพิ่นจอดรถพี่น้องเอ้ย ยันว่าเพิ่นเป็นหั้นเป็นนี่เนาะ โดยกะอยู่เฮือนเนาะ อยู่เฮือนอันเฮ็ดเวียกบ้านก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันอันเสาร์แล้ว ยันว่าเพิ่นหยุด เพิ่นก็สิอยากไปไฮ่ไปนาอีกหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็ได้อยู่เฮือน อยู่เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตอนนี้ก็ 3 โมงแล้ว จักหน่อยก็สิไปฮับเอาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่น้องอานนท์ก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศไปฮับเอาอานนท์น้อยแต่โดนๆ นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ทางแม่น้องอานนท์สิถ่ายบรรยากาศให้ป้าดุงเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าดุงก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าอยากเห็นบรรยากาศตอนไปฮับอานนท์น้อยอยู่โรงเรียนว่าซั่นเนาะ แต่ว่าก็คอมเมนต์มาหลายมื้อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางแม่น้องอานนท์ก็ยังบ่ทันได้ไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็มีโอกาสได้อยู่เฮือนเนาะ แล้วก็ได้เฮ็ดเวียกบ้านเวียกหยังแล้ว แต่เวียงแต่เว็นแน่ ฮอดใกล้สิฮอดเวลาเพิ่นก็สิไปก่อนเวลาแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิไปถ่ายบรรยากาศก่อนเลิกก่อนจักนิดจักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 3 โมงปลายแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก่อนสิไปฮับอานนท์น้อยเนาะ ทางแม่น้องอานนท์เนาะ ก็ต้อง กราบขอบคุณเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แต่ต้นจนจบเนาะแต่แรกจนมาฮอดตั้งแต่บ่มีผู้ใดติดตามจนมาฮอดมื้อนี้เนาะโดยก็ต้องขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะช่วงเบาเซนไปเข้า โรงพยาบาลหรือว่าห้องหมอเนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะอัน แม่น้องอานนท์ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ เข้าใจความรู้สึกของ FC เนาะที่เป็นห่วงเขามาพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยทั้งบอเซนก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ๋ยปกติแล้วเนาะ บ่ได้ก็กินหวานต้มตามที่บ้านเฮาแบบว่า เพิ่นเคยว่าต้มและต้มกินแล้ว มันซีดนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็กินหวานตามเพิ่นบอกพี่น้องเพิ่นก็เอาหวานมาให้เนาะ ก็ต้องขอบใจแล้วก็ ขอบคุณเนาะผู้ที่เอาหวานมาให้พี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อน่ะมาแต่ห้องหมอเพิ่นก็ ริ้วมาให้ตอนแรงเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ <laughs> เอาหวานมาให้พี่น้องเอ๋ยเพิ่น ว่าเป็นหวานดีไส้ติ่งอักเสบนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าฮู้ว่าเป็นถ้ามั่นใจได้ว่าเป็นไส้ติ่งเพิ่นก็เลยเอามาให้กินพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าบ่มั่นใจว่าเป็นไส้ติ่งนี่ว่าเจ็บท้องเจ็บไส้เพิ่นก็บ่อยากให้กินปานใดพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหวานดีไส้ติ่งเพิ่นว่าเนาะก็ต้องขอบใจหลายๆเด้อเนาะมาแต่ห้องหมอเพิ่นก็เอามาให้เลยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ต้มกินไปเบิดไปแล้ว3หม้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ มันก็เปรียบเสมือนมอดไฟพี่น้องเอ๋ยเนาะแบบว่า ไฟมันยังเหลือแต่ขี้เถ้าเลยเฮาเอาน้ำมอดนะพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนมาแต่ห้องหมอก็บ่เซนก็ยังว่า มาแล้วก็ กินยาหมออยู่แล้วก็กินหวานไปนำพี่น้องตอนนี้ก็ดีปกติแล้วเวลา ยกเครื่องยกของก็บ่ได้มีระคายเคืองหยังพี่น้องเอ๋ยเนาะก็คือดีปกติเลยล่ะพี่น้องเอ๋ยโดยก็ต้องขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆคนเนาะที่เข้ามา เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจเนาะครอบครัวทางแม่น้องอานนท์พี่น้องเอ๋ยโดยเอาเนาะทาง รถไกลดินมาพี่น้องเอ๋ย <laughs> ทางแม่น้องอานนท์เนาะก็ก่อนสิไปหาอานนท์น้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ บ่าวเซนเพิ่นก็ได้เอา เงินเม่นให้แม่น้องอานนท์เนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะ1 ล้านกับ1,100,000นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ประมาณนี้แหละแม่น้องอานนท์จำได้มื้อเพิ่นให้ก่อนสิเข้าห้องหมอพี่น้องเอ๋ย เพิ่นเอาเงินก้อนนี้ให้แม่น้องอานนท์ก่อนสิเข้าห้องหมอเนาะเพิ่นก็บอกว่าเป็นเงินของ แม่ ตู้ใจดีเนาะอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะที่เคยฝากเงินมาซอยเดือประจำประจำเลยเสียค่าเทอมให้อนุนน้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นเดือน ก็บ่แม่นสิ้นเดือนแน่เนาะพี่น้องก็เป็นมื้อวันที่2อะเนาะ <laughs> โดยกะปกติกะสิจ่ายค่าเทอมตั้งแต่วันที่ 1พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามื้อวันที่ 1น่ะแม่น้องอานนท์ว่าสิ จ่ายค่าเทอมแต่ทางครูเพิ่นบอกว่าสิหยุดแล้วเนาะสิหยุดอาทิตย์นี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าให้ มาเข้าโรงเรียนเปิดเทอมใหม่แล้วจังจ่ายเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยยังบ่ทันได้จ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังเหลือคือเก่าเนาะโดยก็เงินอันนี้ก็เป็นเงินของ แม่ตู้ใจดีเนาะอยู่ต่างประเทศที่ฝากเงินมา ไว้จ่ายค่าเทอมอานนท์ประจำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่อานนท์เข้าโรงเรียนก็มีแต่แม่ตู้ฝากมาให้จ่ายค่าเทอมให้ตลอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทั้งแม่น้องอานนท์ยังบ่ได้จกเงินตัวเองได้พี่น้องเอ้ยมีแต่แม่ตู้ใจดีจ่ายให้ตลอดเลยเนาะโดยก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะ แม่ตู้ใจดีเนาะ หลายๆเด้อเนาะที่เอ็นดูอานนท์น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ขอให้แม่เนาะกับพ่อแล้วก็ครอบครัวเนาะอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสู้ได้ความไข้อย่าสู้มีเด้อเนาะโดยปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเนาะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพ่อกับแม่และครอบครัวเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะโดย เสียงรถอันแก่ดินพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> รถแก่ดินมันเก่ามาอีกแล้วไปหาอานนท์น้อยนี่ก็ขี้ฝุ่นง่ายกุ้มกุ้มแล้วพี่น้องเอ้ยโดยทั้งแม่น้องอานนท์กะเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะกะสิไปถ่ายบรรยากาศอยู่โรงเรียน ให้พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิ่งก่อนเนาะกะมีป้าลุงเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่พี่น้องเอ้ยว่าอยากเบิ่งบรรยากาศ ตอนไปรับอานนท์น้อยอยู่โรงเรียนเนาะโดย อันนี้ก็สิเอาไว้บัตรเพิ่นเปิดเทอมพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังสิได้จ่ายอีกพี่น้องเอ้ย ก็ฝากมา50ดอลเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะฝากมา50ดอล ทุกๆเดือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่ตู้เพิ่นฝากมาให้ตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่อนุน้อยเข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยโดย มื้อนี้ก็ทางครูเพิ่น คือสิแจ้งแหละว่าหยุดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้แจ้งนะพี่น้องไปมื้อนี้เพิ่นคือสิแจ้งเนาะโดยก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดเนาะโดยเดี๋ยวทั้งแม่น้องอานนท์ก็สิไปหาอานนท์น้อยก่อนมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะป้าไป เบิ่งอยู่โรงเรียนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาฮอดก็พอดีเอาธงชาติลงเนาะพี่น้องเอ้ย กำลังเอาธงชาติลงเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ อยากย้อนแสงในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นย่างมาเปิดประตูแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยหลังจากร้องเพลงชาติแล้วเนาะ พักเซ็งพักเฮียนเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ประตูเปิดแล้วพี่น้องคนนักเรียน แถวแตกแล้ว <laughs> ฮอดเวลาเลิกแล้วเนาะ เขามาหาบางคนน้อยแล้วคนหมูนุ่งสุดขาววัดนุ่งสุดได้แต่คนผู้เดียว <laughs> เสร็จแล้วลูกธง เอาธงไป โอ
หาทงบ่เห็น
้ หาต้องเว้นนั่นเด้ เอาซื้อจะจี <laughs> เออ โดย เมื่อวันจันทร์นี่พักเลยบ่
หาทงบ่เห็นแม่เอ้ย
อ๋อวันที่19เนาะโดย
หาทงบ่เห็น
หาธงบ่เห็นโดย
หาทงอันนี้บ่เห็น
โดยปะเมื่อบัดนี้เนาะ
หาทงหน่อย
พักยาวเลยจนฮอดวันที่19อ้ายบ่ อ้ายจะบ่ดุ โดย
โอ้ย
ป้าวันที่19พ่อกันเด้อ
น้ำกินดูที่เลย
โดย ป้าย่างไปรถเฮาพุ่นลูก
ยังอยากกินน้ำ
อยากกินน้ำเอ้ากินก่อนบ่ซะ ป้าไปกินน้ำก่อนไป ไปกินน้ำ เอ้ยรอคิวจอกก่อนลูก อย่าพาบีบอย่าพาบีบค่ะเอาจอกน้ำอ้ายก่อน พี่นี่ได้น้ำอ้ายนี่ลูก รอคิวจอก <laughs> พอก่อนลูกกินบีบลายบ่เบิดเลย ครูว่าพักจนฮอดวันที่19พี่น้องเนาะพักยาวเลยสัน เอาให้เอื้อยลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นแต่เพลงแท้
เอื้อยอยู่น้ำชูได้เอื้อยนะ
<laughs> เด้อ เอื้อยอยู่นำครูจังพ่อเอื้อยยังเป็นแต่เพลงเด้อค่ะ อันนู้นเอาให้เอื้อยก็ขอบใจเด้อว่ะ
จู
เอ้ย
นุ่นหมอยเมื่อจูนุ่นน่ะ
ครูนุ่นใหม่เมื่ออยู่ไสครูเจ้าบ่แม่นเมื่อแล้วบ่ลูก
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว ระวังรถมาแม่จับมือมา
เมื่อแล้ว
พี่รถเฮาอยู่พี่ลูก
อย่าไปอ่านเปิดเอง
อะไรนะ
อย่าไปอ่านเปิดเอง
อยากแวะห้านเปิดเอง อ่ะ ขึ้นรถก่อน
แม่เงินหลายบ่
โอ้ยเงินบ่หลายปานไดมื้อนี้
แม่ให้แม่บ่มือนี่น่ะ
ให้แว่แต่ว่าก่อนสิแว่ทูจ้าป้าลุงก่อนลูก
นี่จ้าไปลุง
โดยอนุนเลิกเรียนแล้ว
นุ่นดื้อเฮียแหละ
มื้อนี้ครูบอกหยังเจ้าแน่ เพิ่นบอกมื้อหยุดอยู่บ่จื้อได้อยู่บ่
จื้อได้
จื้อได้ก็บอกป้าดุงอยู่หยุดมื้อใดหยุดตั้งแต่มื้อใด
ยึดมือบ้าน โห
มันที่
ยังบ่
หยุด
ยึดมือบ้านตีด จับบ้านเจ้า
โอ้ได้จนฮอดวันที่เท่าไรจึงได้มาโรงเรียนน่ะลูก
วันที่5
<laughs> แม่ก็ได้ยินว่าวันที่19จึงมาโรงเรียนสรุปครูบอกเมื่อกี้เนี่ย
วันที่19จังหวัดนางเยียน
เอออย่าไปอมได้ลูกเปื้อนอะไรเปื้อนอะไรเบิ่ง เอาขึ้นมานี่ ถ้าว่าเขาห้านเปิดเองก็เขาไล่แต่ว่า ต้องบ่ซื้อของเล่นเด้อเงินบ่พอเด้อซื้อได้แต่นมกับ
ยืนหลายย้อนบ่จังชื่อจงดินว่า
ขนม โอ้ยเงินหลายแน่มื้อนี้เงินบ่พอมื้อนี้ซื้อของเล่นเงินบ่พอพอแต่ซื้อนมซื้อขนมพออยู่ลูก
มื้อนี้ยืนหลายอยู่ยืนหลายจนบ่จังชื่อจงดินบ่นุ่นเบา
โดยเท่าเงินได้พุ่นแน่จังยามใดแด้ อาสัญญากันก่อนนะอย่าใบซบตุ สัญญากันก่อนบ่ซื้อของเล่นโดย
ชื่อจงดิน
เดี๋ยวแม่พาไป
ยืนหลายจนจังชื่อจงดิน
เงินหลายก่อนจักเมื่อใดได้เนาะ <laughs> พาหันหน้าไปพุ่นเดี๋ยวแม่พาไป พุ่นหันหน้าไปทางพุ่นลูก ขี่รถเมื่อ พาเกือกเอาขี้พุ่นน้ำเบาะรถเบิดแหละ มาหยุดยาวเลยอนนท์ตั้งแต่
เช้านะ
มื้อนี้วันที่2จนฮอดที่19ผู้ลูกบาดเนี่ยป้าโตบัดมาโรงเรียนบ่ นั่นบ่ให้บ่บัดมา
บ่
บ่ให้ใหญ่เลยใหญ่เลยเนาะ
ให้
ใหญ่แล้วบ่ให้แล้วเนาะ เออเก่งๆเดี๋ยวแม่พา
ง่ายแล้ว
ไป
มื
ห้านประตูเปิดเอง
ดตอนนั้น มืดตอนอันนั้นให้ยังน้อยอยู่
โอ้ตอนนั้นยังน้อยอยู่เอาให้จะแกะดู
อีดังอยู่ในนี่
<laughs> กะอายป้าลุงเนาะแค่อันหูดังอายป้าลุงแล้วเห็นว่า ยังยิงเบิ่งแก้วเหียนบ่ <laughs> ป้าเดี๋ยวแม่พาเข้าห้านเปิดเอง ป้าพี่น้องเอ้ยเอาได้แต่นมเด้อนมกับขนมเอาได้อยู่เด้อ มาลงมามึงแน่ไพ่นะ
ลงบ่ได้
ไพ่นะพุ่นน่ะป้าคือ อันนั้นแท้ตะปุตะปิแท้ลูกอันนี้ สบายดีป้าลุงอยู่ลูก สบายดียกมือขึ้นอยู่ บ่เคยยักบ่เคยสบายดีนำเด้ <laughs> ไพ่เนี่ยนุ่นฮู้จักบ่ลูก ฮะ บังเอิญพ่อกัน
บ่จัก
นุ่นบ่จัก <laughs> คือนุ่งเสื้อไอ้ตะปุตะปัดแท้ เออกินขนมยังไงเลย
อ่า
มุนาอ้ายเพิ่นกันนะอยากมาแวะซื้อขนม
เอาไปเก็บออกเก็บออก อ่า
ป้าอยากเข้าก่อนเด้อ
เออไป
เข้าไปเลือกนมโน่นเด้อ
เออ
มาแวะซื้อขนมอยู่มานี่มาเดี๋ยวแม่ซื้อนม จมพลังใส่ปิ้ว <laughs> ไป
มันเฮ็ดแบบมันจะเฮ็ดอันนี้
อยากชื่ออะไรนี่
อยากเอานี่ เดี๋ยวแม่ไป
อันนี้มันต้องชื่ออันนั้นเนี่ย
มันเป็นอะไรมันเปรี้ยวอ่ะ
มันเปรี้ยว
เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งนมก่อนเด้อนนเดือกอยู่นี่เด้อ
เออ
โดย
บึงนุ่นเดี๋ยวจะหานุ่นเด้อ
แม่ไปเบิ่งนมแล้วแม่มาเอานนเดือกก่อนลูก เอานมไปให้ ซื้อไว้ให้นนน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิบ่ได้มาหลายมื้อบาดนี้ หยุดหลายมื้อพี่น้องเอ้ย
อาโดอาโด
ได้แล้วบ่ป้ามันยังอันนี้เต็ม
อาโด ไง
ไม้เต็มมืออยู่อันนี้
อาโด ไง
ป้าเงินเฮาสิพอบ่เนาะคือเต็มไม้เต็มมือแท้ลูกเอ้ย
อาโด ไง อาโด ไง อาโด
เนี่ยลูกอมอะ
ไง อาโด
ลูกอมมะขาม
ไง อาโดไง
ขนมแขวใหญ่บ่นี่นะเบิ่งฮะ บ่แม่นเด้ลูกจะเป็นขนมอีหยัง มันกินได้บ่นี่ฮะ
นมเจ้าไง
โอ้อันนี้มันกินได้เหรอขนมอันนี้
ตามันจะกินได้ตามัน
โอ้ มันยังสะนี่
เอ้า
ขนมบ่นี่กะ
เออรูดเบิง
<laughs> ดูดเบิ่ง อย่าพาดูดลูกมันยังบ่ทันได้ฉีกออก
รูดที่เฮือน
<laughs> เอาไปให้เพิ่นคิดเงินบาดนี้
ไม่บอก
เด็กน้อยเขาคือฮู้จักเนาะตู้เนาะ
จักแนวเป็นหยัง
<laughs> มาซื้อยังอย่าตู้นะ
มาซื้อน้องมันลูกหลานเท่านั้น
โอ้ย
ตาเบียร์
อันเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ซื้อนมคือกัน
นี่แม่
ใช้
เอ้ยอย่าเอาอันนี้
เอานั่นก็จับมาลูก จับเอาเต็มมือละพอ
แต่แล้วว่าสามคนคนละ
เต็มมือละพอ
แม่ถ้าแม่นี่อันนี้นะ
โอ้มัน
เดี๋ยวใช้รถจะไหน
เหม็นยังลูกอันนี้
เบิดบ่แม่
เป็นแนวกินอยู่บ่อันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ยังบ่พอมาเลาะพี่อีก
อันนี้ยังวะ
อันนี้
นุ่นอย่าเอา
มันบ่ได้แม่นแนวกินได้ด้วยนี่นะเบิ่งหาเบิ่งแม่เบิ่งก่อน
ดินปั้นแน่นั่นนี่นะ
ดินปั้นเหรอ
เออ
เจ้าเคยลิ้นเหรอ
เจ้าดิน
ลิ้นน้ำไผ่ลูก
ตอนนุ่นน้อยนะนุ่นเจ้าดินตอนนุ่นน้อย
บ่แม่นพี่ดินปั้นอยู่พี่ลูกพี่ดินปั้นนะอันนี้ดินปั้นนะ
พ่อแม่นุ่นอย่าเอาตัวนี้
มันแม่นยังนี่เบิ่งหา แม่นยังเนาะอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
จะลงอันนี้ดูแล้วจะลงจากภู อยากเอาขนมมันนี่
มันคืออีหยังลูกป้าไปถามคนขายไปอ๋ออยากได้ไปจ้ะเอาจ้ะ
เอาโดด
เอารถ
เอาบดโดด
เอาบ่โดดไปเพิ่นบ่ได้แบ่งขายเด้อลูก
คุณอยากเอาอันนี้
จัดหนักจัดเต็มมัน
นี่เอาตัวนี้จะได้
เลือกมื้อได้ต้องกินได้เอ้าดึงเอาไว้นั่นว่า <laughs> เกือบมันเด็กหอยเพิ่นฮักอันนี้ บ่ได้พาแบแต่โดนเลย
โอ้เพื่อนว่าแหละ
บ่ได้พาเพิ่นแบแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้าขนมก็หน่อยเฮีย
ตอนนู้นน้อยนะป้าเวอยู่ตอนนู้นน้อย ตอนนู้นใหญ่บ่ป้าเวตอนนู้นใหญ่
เต็มไม้เต็มมือเลยพอ
อันนี้มันเป็นอะไรตอนนี้
มันจักเฮามันเผ็ดอีกขนมยังอันนี้ลูก แต่แม่ยังบ่จักอยู่น่ะ จักฮอนมันเผ็ด
ต้องดินได้อันนี้
ของลิ้น <laughs> ของกินว่าของเล่น
อันนี้เป็ดนี่มันเป็นตรงนี้
เออเผ็ดเผ็ดมันเป็นของเล่น เอานมบ่
เอ้า
เอาให้มันเฮียจับเอาลูก พอแล้วไปจักเต็มมือแล้ว ทั้งพี่บ่ซื้อทั้งพี่เฮาสัญญากันเลยเด้
อันนู้นน่ะเอาตัวนี้
อันนั้นมันเป็นของเล่น
ต้องดิน
บัดเฮามีเงินก่อน
เอา รถเอารถ
เฮาอันเฮาสัญญากันได้เด้ลูก
ดินปั้นเนี่ย
แม่นบ่แม่นพี่เด้เจ้าซื้อพี่น่ะ นี่น่ะเอ้า
อันตัวนี้จะได้บ่
<laughs>
ได้บ่นี่
เอาอันนึงค่ะแม่ให้เอาอันนึง
อันตัวนี้
เอาเป็ดน้อยบ่ อ้าวป้ายบัดนี้ มาพี่ออกมาพี่ พี่ลูกมาให้เพิ่นคิดเงินก่อน ไปให้เพิ่นคิดเงินให้บัดนี้ มาพี่ลูก ปุ่นไปวางอยู่ใกล้นมปุ่น
นุ่นอยากเลือกอีก
อยากเลือกอีก
อยากเลือก
วันนี้ถือบ่ได้เลยฮะน่ะ เต็มที่เลย บ่ได้พาเพิ่นแบหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เมียงสัตว์มันกำลังบ่
อืม
<laughs>
แต่มันจะดัง
บ่ได้แบหลายมื้ออยู่ดอกบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นปิดเทอมแล้วเนาะพุ่นละวันที่19ผู้จังจะได้มาใหม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยพาเพิ่นแวะเนาะ
มี
หึ
นุ่นอยากมีอันนี้
อยากได้มีอีก เจ้าอยากได้รสชาติใด
รสชาติหมู
ชาติหมูอ้าว
หมูนี่เอาโดด
เอาหมูมันบ่เผ็ดเนาะ บ่ได้เอาตะกร้ามาซ้ำ แม่ว่าเจ้าสิบ่เอาลายปานนี้ได้ลูกเอ้ย
จะตานุ่นนะ ตานุ่นจะเวน
พี่อยู่พี่
ตานุ่นนี่
นี่
ใช้ตานุ่นนะ
ตาเจ้าบ่ได้เอาบ่จักลูก
ตา ตายืนตานุ่นนี่
เออเจ้าบ่ได้เอาไปจัก
ที่บน อ้าว
เอ้า
ปลาจะป้องนี่
ปลากระป๋องไผ ปลากระป๋องบ่เตียง ไป มึงแน่มันหล่นมือเลยลูก
ลงมือ
เอา
เจ็บไหมแม่
ไปไป
มันยากเดี๋ยวนี้
หายากได้ยากเอาลายให้ผู้กระปูกระปีจักแม่นยัง ทางพุ่นเผาบ่ได้เด้อลูก มาพี่
อยากจีฟันนัง
นุ่นเลือกยาสีฟัน
มันด้วยอยากจีฟัน
<laughs> จนล้นมือ
อันนั้นนี
บอกว่าหยุดได้มือเอาจนล้นมือ
่
เอาหยังโมเมนต์อยากได้ซูเปอร์แมนซื้อไปยังบ่ เอาพ่อบัดนี้เต็มมือได้ลูกให้เพิ่นคิดเงินให้บัด
เออนั่น
เอา
ตกน้ำปลา
ไปพอแล้วบัดนี้มึงเนี่ยแม่ก็เต็มมือเลยทีน่ะ
แม่มันหนาวอ่ะเนี่ย
มันแม่นยังเนี่ยแนวขาหนูได้ลูกอันนี้ บ่ได้แม่นแนวเด็กน้อยกินได้อันนี้น่ะ
ยังวะ
มันแม่นยังดุนะ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเต็มมือเอ้า <laughs> เอาไปบ้างก่อนบ่ลูก จัดหนักจัดเต็มบ่หยุดหลายมื้อ เบิดแล้วลูกมันเบิดแล้วแขวน่ะ
เที่ยว
เอา
เที่ยวก็คือไปเที่ยว
นี่เด้นี่เด้ตากับแขวอันนี้บ่จะเว้า
อันนั้นเยอะ
อ้าวพอบัดนี้ลูกน่ะ
ว้าวนั่นเหรอ
ไป บ่เอาบ่บัด เอา เอา ป้าไปว่างก่อนป้าไปว่างก่อน เต็มไม้เต็มมือ ไปไป พุ่นรถเฮาผู้สิเอาเมื่อได้บ่ละบัดนี้ เมาปิดเทอมแหละ เมานมเมาขนมพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ยินว่าบ่ได้แวหึงเนาะ เอาบ่วงมันนี่ลูก บ่วงมันเอามาแม่หิวมาตัวนี้มันหนักเจ้าหิวเอาตัวนั้นแหละ เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้พาคนน้อยเมื่อก่อนบัดนี้เนาะ
เลยอันนั้นนี่นุ่นจะกินไปน้ำนาง
โอ้มันกินบ่ได้แล้วไปน้ำทางคำเจ้าอยากเจ้าต้องนั่งกินอยู่นี่ก่อนลูก
บวงมันได้นะ
นี่เด้บ่วงมัน
นี่
ป้าไปนั่งกินอยู่ข้างรถเฮาก่อนจังเมื่อซะ กินเมื่อน้ำทางกินบ่ได้ลูกขับรถเลย นั่งกินอยู่นี่ก่อน นั่งกินอยู่หั่นแล้ว
นี่ก็ได้
<laughs> โดย โอ้พี่น้องเอ้ยออกมาก็ อยากกินก่อน <laughs> กินก่อนจังเมื่อว่าซั่นโอ้ยเนาะเมื่อฮอดเฮือนก่อนก็บ่ได้ แซ่บบ่ แซ่บแซ่บเฮ็ดแนวใด เยี่ยม
เมื่อว่าเรื่องกาไอ้มันเหนียวมันเปื่อยแล้ว
โอ้เมื่อฮอดเฮือนน่ะยามมันเปื่อย <laughs> เอาซะเยี่ยมอยู่แซ่บบ่แซ่บบ่
แล้ว
แซ่บเห็นแนวนี้เห็นแนวนี้ เยี่ยม ตบมือโดยแซ่บเอาทูจาปลาลุงพร้อมจ้ะ
แต่ว่าเงิน
เอาป้าไปรีบแล้วลูกโอ้ยเบิ่งมึงไม่เซ็นให้
แต่ว่าเงินตัวมือแบบดับดับ
โอ้โดยเก่งเก่ง <laughs> เอาทูจาปลาลุงอยู่บายบายก่อน
จ้าป้าลูก
อ้าว <laughs> เบิ่งไม่เซ็นออกก่อน จับบันบันบายบายพ่อมาบายบายก่อน
บ๊ายบาย
โดย จบก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าให้เพิ่นกินกระแลมแล้วก่อน จึงพาเพิ่นเมื่อพี่น้องเอ้ย
ไปนี่แล้ว
โดย โดยสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ